มาสอนรับ skin ปืนฟรีบ้างนะครับไม่ใช่ตัวละครฟรีแล้วนะเมื่อวานตัวละครฟรี สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้พี่บอมจะมาสอนรับ skin ปืนฟรีบ้างนะครับไม่ใช่ตัวละครฟรีแล้วนะเมื่อวานตัวละครฟรีวันนี้ skin ปืนฟรีอีกแล้วนะครับบอกเลยว่าหาโทเค็นนะครับผมนะก็ตั้งชื่อคลิปว่าสอนหา skin ปืนตรงนี้เลยนะครับ4กระบอก1 2 3 4แล้วก็ตรงปกแน่นอนแล้วก็มีท่าทางมีผลึกคริสตัลนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่บอมเฮ้ยแล้วมันหายังไงล่ะครับพี่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมโทเค็นวันสงกรานต์ที่พี่บอมบอกไว้นะครับซึ่งหลายคนถามเข้ามาว่าพี่บอมแล้วมันรับได้วันไหนอ่ะเขาโชว์ให้ขนาดนี้แล้วนะมันรับได้วันไหนอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็บอกเลยว่าวันที่12นะครับมันจะได้รีกิจกรรมวันที่12แล้วก็สามารถแลกได้วันที่12เลยนะครับแต่ตอนเขาเขียนว่า17นะครับเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับเข้ามาปุ๊บกดเลยนะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดกิจกรรมทั้งหมดนะครับ17มันศาสตร์เดย์แจกหนักเดือนเมษายน 2564 นะครับต้อนรับสงกรานต์ไทยนะครับผมเนาะก็คือแบบรับได้หมดเลยทำไมพี่บอมตั้งชื่อคลิปเวอร์ขนาดนี้อะไรประมาณนี้ก็มันได้จริงๆนะครับไม่ได้โกหกนะครับก็ตามนี้เลยนะครับนี่นะครับก็แจกหนักกว่าช้างทั้ง7นะครับวันที่5ถึงวันที่7นะครับเขาก็มีปฏิทินให้ดูนะครับทุกคนดูจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์วันนี้วันพฤหัสวันที่8นะครับตามนี้เลยนะ เข้าเกมรับเลยวันที่10ก็คือตัวละครนะครับแล้วก็แลกไอเทมได้ก็คือวันที่10นะครับอีก2วันก็แลกได้แล้วนะครับทุกคนเนาะชุดเราจะได้เล่นกันทั่วทั้งเซิร์ฟแล้วนะครับ นะสวยมากๆนะครับแล้วก็7วันแล้วกินเล่นแลกไอเทมเท้าช้างนะครับก็นี่เลยนะครับก็ตั้งแต่วันที่5จนถึงวันที่11นะครับก็นี่เลยนะกิจกรรมแลกชุดฟรีนะครับที่สอนไปนะครับผมเนาะชุดแล้วก็ตัวละครนะครับตามนี้เนาะแล้วก็ไฮไลท์สำหรับวันนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมเห็นไหมจุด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  ล็อกอินจันทร์ถึงศุกร์นะครับรับ5อันแล้วก็เสาร์อาทิตย์รับคูณ10แล้วก็เล่นครบ180นาทีรับ54โทเค็นนะครับนำมาแลกฟรีนะครับเต็มเต็มเลยไหมครับทุกคนเต็มเต็มเนาะนะครับไม่ต้องเถียงกันแล้วนะครับว่าเฮ้ยพี่บอมขี้โม้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับไม่ได้โม้นะครับไอ้น้องๆนะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะอ้าวล้วนนะครับ <laughs> ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนนะครับแล้วก็มีนี่ครับตามเพื่อนกลับมาอีกแล้วรุ่น 30,000 เพชรเดี๋ยวค่อยมาเจาะกันเป็นทีละวันนะครับตรงนี้เนาะเรามาเจาะตรงนี้ก่อนนะครับนะครับจัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ดนะครับทุกคนตรงนี้เลยนะครับ บอกเลยว่า สุดจัดนะครับใครไม่ดูใครพลาดตรงนี้นี่ผมบอกเลยว่าพลาดหนักนะครับแจก skin ปืนฟรีๆนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเราจะแลกได้ทุกปืนหรือเปล่านะครับแต่ก็ต้องคำนวณอ่ะผมว่าอาจจะแลกได้ทุกปืนเขาบอกว่า25โทเค็นต่อ1กระบอกหรือเปล่าทุกคนนะครับถ้า25โทเค็นต่อ1กระบอกก็คือมันมี5กระบอกใช่ไหม ก็ 125 โทเค็นผมว่าได้ทุกกระบอกแน่นอนเลย ผมไม่มี skin ปืนแค่ AK นะแล้วก็เป็นนี่ P90 ไม่ใช่ดิทอมสันไม่ใช่ P90 นะครับทอมสันแล้วก็ลูกแก้วเอาแน่นอนเนาะมาแลกชุดฟรีนะครับตามนี้นะครับก็ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะให้เล่นสะสมกิจกรรมในวันที่10นะครับแล้วก็เขาบอกว่าแลกได้วันที่17นะครับแต่เราดูก่อนนะครับว่าวันที่10จะแลกได้ไหมเนี่ยเขาบอกว่าแลกได้เฉพาะวันที่17ถึง18เท่านั้น2วันนะครับโอเคงั้นตกลงว่าเราแลกได้2วันแต่กิจกรรมมาให้เราเก็บโทเค็นวันที่12นะครับโอเคไหมนะครับแต่บอมอัปเดตให้ทุกคนดูก่อนแต่รับฟรียกเซิร์ฟแน่นอนนะสำหรับ skin ปืนนะครับเนาะรับกันฟรีๆทั่วทั้งเซิร์ฟแบบนี้นะครับวันสงกรานต์ปีนี้ทุกคนยิ้มแฉ่งเลยนะครับก็ของฟรีเยอะมากนะครับหลายคนบอกว่าพี่บอม แล้วทำไมพี่บอมถึงกล้าพูดว่ามันยกเซิร์ฟนะครับก็ GM เขาบอกมาเต็มๆขนาดนี้แล้วครับทุกคนยังไงก็ถ้าไม่ยกเซิร์ฟมันก็จะ เกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับก็สามารถรับได้ทุกคนเลยแบบฟรีๆแบบยกเซิร์ฟเลยนะครับทุกคนเนาะก็ มันจะมีแบบรายละเอียดและกิจกรรมอีกทีหนึ่งนะครับอยู่ใน เว็บของ Garena Free Fire นะครับ GM เขาก็ได้โพสต์ไว้นะครับก็ ทุกคนก็ไปดูก็ได้นะไปดูก็ได้นะครับหลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับบางคนก็เฮ้ยพี่ผม ไปดูใน <coughs> เว็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่เห็นก็เต็มที่แล้วนะครับทุกคนอะไรประมาณนั้นแหละก็สามารถไปดูใน เว็บได้นะครับเว็บของ Garena Free Fire ทุกคนก็พิมพ์ไปเลย Garena Free Fire นะครับก็มันจะมีเว็บอยู่อันแรกแหละนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะแปะไว้ให้ข้างล่างก็ได้นะครับผมใจดีนะครับผมก็ตามนั้นแหละทุกคนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Tbom Channel ด้วยนะครับแจกหนักๆแบบนี้บอกเลยว่า โคตรจะดีอ่ะทุกคนใครแบบ พลาดตรงไหนเนี่ยคือบอกเลยว่าผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับก็มันได้ฟรีอ่ะครับทุกคนบอกแค่นี้แหละนะครับมันได้ฟรีนะครับ ไม่จัดก็ไม่รู้ว่าไงแล้วอ่ะครับทุกคนรีบจัดนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้มาประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปนะครับมีการหนึ่ง <laughs> วันนี้นะครับกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมอัปเดตมานะครับแต่มันไม่ใช่สายฟรีนะสายเติมนะครับผมนี่กล่องละ25เพชรนะครับแลกไอเทมนี่มีลดด้วย70โทเค็นแล้วก็ชุด80อันนี้60อันนี้60แล้วก็ชุดทองทองเนี่ยอย่างละ60นะครับ นะครับ60โทเค็นนะครับชุดผู้หญิงเหมือนผมจะมีนะชุดผู้ชายผมมีแค่เสื้อหรือเปล่าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็บอร์ดใหม่นะครับแล้วก็ตามนี้ AK อะไรประมาณนี้นะครับชุดก็อยู่ในนี้ก็มีนะครับ เห็นไหม ชุดผู้หญิงนี่นะครับอยากได้แค่เสื้อแหละนะครับก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนมีโทเค็นให้แลกนะครับก็ถ้าสุ่มก็ประมาณ250เพชรลดไม่ได้นะครับก็10กล่อง250เนาะก็ถ้าออกเลยก็ถือว่าโชคดีนะชุดแค่ได้แค่ชุดก็ได้นะครับแต่ว่าอยากได้แค่รองเท้าอะไรประมาณนี้อยากได้แค่กางเกงอะไรประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่เราเลยนี่มีชุดด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์ออก สีม่วง 9% นะฮะ rate drop 1% แล้วก็ rate drop พื้นฐาน 90% นะครับก็ดูได้นะครับผมประมาณนี้นะครับพี่บอมก็ขอยังไม่สุ่มแล้วกันวันนี้มาสอน รับ skin ปืนฟรีก่อนนะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับสำหรับ stream นะครับ stream ทุกวันในแฟนเพจนะครับไปดูได้นะครับตั้งแต่เวลา 7 โมงถึง 8 โมงนะครับ 8 โมงถึงเที่ยงนะครับไปดูได้นะครับผมตอนเช้าเลยนะครับมาเล่นได้นะครับก็มีทั้ง rank มีทั้งสร้างห้อง 4v4 1-1 แจกเพชรมีทั้งสร้างห้องแจกเพชรห้องใหญ่นะครับก็มาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับบ๊ายบายและโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวทุกคนนะครับรักทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆครับอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับให้ถึง 90,000 Subscribe 100,000 Subscribe ไปเลยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
โอเคครับผมก็อยู่ในเว็บ ID Zone เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเว็บนี้ก็เป็นเว็บที่ดีนะครับ ID Zone เนาะก็ตามนี้ตามลิงก์ตามอะไรเลยครับก็จะมีให้สุ่ม ID นะครับมากมายนะครับเราก็เลือกสุ่มได้เลยว่าเราจะ ID ไหนนะครับก็ดูได้นะครับ ตามนี้นะมีปักธงมีเพชรแล้วก็มี AK มังกรนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มเป็น AK มังกรดูแล้วกันนะครับมาสุ่มเลย ปึ๊บ เพชรเพชรเพชรโอ้โหเพชรได้ก่อนครับผมบอกเลยว่าสุดจัดนะครับ มาครับเพชรอีกแล้วนะครับโอ้โหนะครับโคตรดีเลยนะครับนี่ผมตัดตอนที่ผมได้มานะครับ บอกเลยว่าได้ดีมากๆนะครับ ไม่ได้บางไม่ได้ก็มีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าได้หมดรอบทุกรอบนะครับอีกรอบหนึ่งไป เฮ้ย AK หรือเปล่าเฮ้ย ID AK ทุกคนเฮ้ยเกินเฮ้ยได้จริงนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองติดต่อแอดมินไปดูนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับมาเราก็ติดต่อแอดมินไปนะครับขอเซ็นเซอร์นะครับตรงนี้เนาะเป็น ID หลักนะครับโอเคติดต่อไปทางด้านขวามือนะครับด้านล่างเนาะโอเคเดี๋ยวเราลองเข้ารหัสดูนะครับมา โอเคเราเข้ารหัสเรียบร้อยนะครับก็ดูตรงซ้ายมือบนได้นะครับนี่เราก็ได้ AK มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเลเวล7เลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรจ้าบนะครับ ID อยู่ข้างบนนะครับชื่อไม่ใช่ชื่อพี่บอมนะ Tbom CH ไม่ใช่นะครับผมนี่เข้าให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ โคตรดีนะครับสำหรับใครที่อยากสุ่มเว็บแบบนี้นะครับก็พี่บอมมีลิงก์ข้างล่างอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับสำหรับใครที่เติมเพชรหรือว่าเติมเงินไม่เป็นนะครับก็น่าจะเป็นกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวพี่บอมจะทำคลิปบอกให้นะครับบ๊ายบายครับ